นี่พวกเรามีคนถามมาว่าเทคนิคการซื้อหุ้นแบบขาลงเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า พี่กิตตอบสั้นๆเลยนะว่าได้ อันนี้เขาเรียกว่า
Wow.
buy on dip หรือถ้าวัยรุ่นมาหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่า buy the dip เนาะสามารถซื้อตอนที่หุ้นมันลงหนักๆได้นะ แต่มีข้อแม้นะว่าจะซื้อหุ้นตอนขาลงเนี่ยหุ้นนั้นน่ะจะต้องพื้นฐานดีเท่านั้น และก็มีโอกาสเติบโตในอนาคตด้วย ถ้าเราไปซื้อหุ้นปั่นหุ้นซิ่ง การซื้อขาลงเนี่ยอาจจะเป็นการรับมีดก็ได้นะ และเรื่องหนึ่งที่พี่กิตอยากเตือนไว้นะ ต่อให้เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีเนี่ย การที่ซื้อขาลงไม่ได้แปลว่ามันจะลงต่อไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งเงินให้ดีเนาะ ถ้าซื้อขาลงเนี่ยเราอาจจะรอรับในจังหวะหรือในช่วงระหว่างทางในราคาต่างๆ นั่นเอง ข้อดีของมันคือด้วยเงินก้อนเท่าเดิมเนี่ยเราจะได้จำนวนหุ้นที่มากขึ้นนั่นเอง
Nice.
แต่ถ้าใครไม่อยากรอที่จะต้องรอให้มันลงเนี่ย เราก็สามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า DCA หรือว่าเฉลี่ยซื้อไปเรื่อยๆ ทุกๆเดือน อันนี้ก็จะสบายใจมากกว่าเนาะ และในระยะยาวๆเนี่ยแน่นอนถ้าหุ้นมันดี หุ้นพื้นฐานดี มันก็จะเติบโตและได้กำไรเองไปโดยปริยายนั่นเอง ใครมีเทคนิคอะไรยังไง แชร์ให้พี่กิตฟังด้วย อย่าลืมติดตาม Fin Fin Talk ไว้ด้วยล่ะ